พี่น้อง ของเฮา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเหรอ
อันนี้ที่มากที่สุดนี่แม่น บักขาม
<laughs>
ใหญ่ดีดอกไปได้กัน บ่ สนใจบักขามแห้งหลาย ดูๆอาหารบ้านเฮา อันนี้อิหยังอันนี้
ปลา ปลาบูเหรอ เออปลาบูนั่นแหละ
บ่มัก
คันเอิ้นบ่ผิด
แม่งอีหยังนี่อิหยังแนวนี่ อากาศหนาวช่วงนี้เนาะก็พาขี่รถซุปนิดๆหน่อยๆเนาะมาตลาด
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ลัดก็จะไล่มาพากย์เสียงเอาเนาะ มื้อนี้ลัดก็ไปตลาดเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่แบบ มันเย็นแรงพี่น้อง วันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดเนาะ ปีสองพันยี่สิบ ปีนี้หนาวแต่หัวปีแรงเนาะ อากาศดีดีก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปตลาดเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ก็เลยแบบ ได้ถ่าย ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คือช่วงนี้มันอาจจะหนาวหนาวแหน่ ผ่านไปทางไหนก็จะเห็นพี่น้องใส่เสื้อผ้าแขนยาวเบิดเนาะ เพราะว่าจะได้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถนน อ่า เป็นถนนวังหินเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางไปตลาดเป็นถนนวังหินเนาะพี่น้อง
จะ
เพื่อไปตลาดเจ้าแม่กวนอิมต้องไปทางวังหินเนาะ แต่ว่าสามารถไปได้หลายทางคือกันเนาะ แต่ว่าเราจะสะดวกสบายไปทางวังหินได้กว่าเนาะ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางแบบว่า อ่า มันสะดวกสบายสำหรับแบบว่า บ่ค่อยแบบว่าซอกลอกซอกแลกเนาะ บางทีลัดก็ไปทาง ทางอิหยังล่ะลัดก็จำ ภาวนาบ่ ไปทางนั้น ออก ออกไปทางนั้น แต่มันก็เส้นทางอันเดียวกัน แต่ว่ามันจะไปแบบโค้งหลายกว่าเนาะ หลายหลาย หลายหลายหม้องหลายหลายบ่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นถ่ายบรรยากาศที่แบบ พาพี่น้อง
แล้วฮอดแล
ไปตลาด้เนาะในช่วงยามหนาวหนาวเนาะ
ว
คนก็จะหลายแหน่นิดหนึ่งเนาะ นี่ก็คือแม่นตลาดเจ้าแม่กวนอิมเนาะ มา มาฝั่งเบื้องนี้จะ เป็น อ่า เจ้าแม่กวนอิมเนาะ คนละตรงข้ามเนาะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยังเนาะ ก็จะมีหลายหลายอย่างอยู่หั้นเนาะ
โอ
อันนี้จะเป็นต้ลาดเนาะ ตลาดก็ใหญ่ใหญ่เดะพี่น้อง
โคตรโคตรสั่น
ของกินหลายสิ่งหลายอย่างแรงเนาะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำผู้ถ่ายเด้อผู้ถ่ายเพิ่น
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาด
มือสั่นนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะก็เลย
เสือมีแต่ตัวงามๆเสือผู้ชาย
ประมาณนี้เนาะ อั่น เห็นลัดขับรถบ่แม่นลัดขับรถไวเด้อ ลัดขับช้าอยู่ บ่ได้ขับไวเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นประมาณตลาดเนาะ อ่า ก็จะเป็นแบบ คันแต่ แต่ปีที่แล้วยังบ่ทันได้มีเดะพี่น้อง กำลังขึ้นปีนี้แบบสวยงามแรง เห็นข้อยก็เลยแบบ อืม งามแรง เพิ่นสร้างอันนี้แบบงามแรง คือจั่งว่าคราวเดียวหนึ่งแล้วเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือเจ้าตลาดเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าอิหยังทุกอย่างทั่วทั่วไป คือตลาดทั่วทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมตลาดเลยเนาะ บ่สนใจว่าขามแห้งหลาย <laughs> ดูดูอาหารบ้านเฮาอันนี้ยังนี่
ปลา ปลาบู่เหรอ เออปลาบูนั่นแหละ
ลงมา
คันเอิ้นบ่ผิด
แม่อีหยังนี่เยอะแน่นี่
อาแตง
ตอนนี้เนาะทุกคนเฮาก็ไปรอตลาดมาแล้วเรียบร้อยกระไดมะขามใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศทางเมื่อให้พี่น้องได้เบิ่งหรือว่าให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทางเมื่อแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศอีกทีนึงเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาย่างตลาดซื่อๆ
ปีกสปีกครับว่ะ
พี่น้องของเฮา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเหรอ
อันนี้ที่มากที่สุดนี่แม่นมะขาม
<laughs>
ใหญ่ดีเนาะได้ได้อย่างได้มื้อนี้เฮาก็มาฮอดเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง
หนาคือแด
บ่ได้จะได้หนาวอากาศหนาวเนาะเฮาพาพี่น้องไปขี่รถอากาศหนาวช่วงนี้เนาะก็พาขี่รถซุบนิดๆหน่อยๆเนาะมาตลาดอะเนาะเฮาก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย